ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน A New Chapter in Entertainment ฉากต่อไปของความบันเทิงภายในบ้านค่ะ
ที่อยากคุยเกี่ยวเรื่อง home theater เนี่ยคือความเข้าใจเกี่ยว home theater ว่าจริงแล้ว home theater มันทำได้แค่ดูหนัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว home theater มันทำอะไรได้มากกว่านั้น
เดี๋ยวนี้ streaming service ต่างๆเนี่ยมันไปไกลถึงขนาดนี้แล้ว สมัยก่อนเรายังฟังกันแค่แบบสเตอริโอ เปิดแบบ lossless ใน streaming ได้นี่ก็คือถือว่าพิเศษละ อะคูสติกก็คือการทำยังไงให้ห้องมันมีเสียงที่ดี สร้าง character เสียงที่ดีให้กับเราได้ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องของอะคูสติกเป็นเรื่องที่มีผลต่อเสียงมากกว่าเครื่องเสียงซะอีก และการทำอะคูสติกที่ดีมันอาจจะทำให้เราสามารถรีดประสิทธิภาพของเครื่องเสียงของเรามาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราซื้อมา สอง ล้าน เราจะได้ฟังได้ สอง ล้าน ไม่ได้ฟังได้ สองแสน
ถ้าสัดส่วนห้องดี พื้นฐานตรงนี้ก็จะทำให้เสียงที่ดีณตำแหน่งนั่งฟังเนี่ยปัญหาเรื่องรูมหมดก็จะน้อยลง ถ้าตำแหน่งนั่งที่ไม่ถูกต้องสัดส่วนห้องที่ไม่ถูกต้องเนี่ยครับณตำแหน่งนั่งฟังที่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้
ครับ